คุยกับเด็กใหม่กันเลย อาจารย์นำ เด็กใหม่ว่าเขารอให้น
พระเรียกคนมาหลายที่ไม่ได้พระ
เราต้องถือทางนี้ก่อน
โอ้ยเวลาเจอนี่เขาคุยใหญ่มากเลย
จะบอกว่าครูสิบนาทีตลอดทั้งชีวิต
บอกจะอยู่ช่วยอาจารย์วีระอยู่อ่ะ
ำช่วยแล้ว เข้าไปแล้วสงบนะคะ
เหมือนเวลาไปเป็นไอไปทัวร์
เขาเขาเก่งให้ไป เราไม่เก่งเราไม่ได้ผู้นำ ก่อน นี่มันยาวไปพวงลำบาก เห็นป่ะ
อืม
พวงหลังอาจารย์กล้อง กล้องไม่เหนียว
ใช่ เอ๊ะ
ไม่มีไกด์พานำเที่ยว
ถูกต้องแล้ว
ยืนอยู่แล้วเราทำไมไม่ไป
ใช่
แล้วเดี๋ยวจะบอกว่า
ตัวรู้มาเลย
อืม จริงจริง เขามานั่งคุยกันโอ้ยมานั่งเสียดายไม่ได้ไป
เอ้ยงั้นเราไม่พาไปกลับดีกว่า
เออ
เราก็เดินลาก ลาก
เดี๋ยวถ้าใครไม่มีที่พักนะครับเรียนเชิญนะครับเรือนหลังนู้นว่างพักได้ น่ะหลังโล่งๆนั่นน่ะ พักได้นะ มีห้องน้ำห้องท่าพร้อม
ที่เขาบอกมีกาแฟขายนี่คือที่นี่ไปขาย
ที่นี่ ฮะ
ปีแล้วเหรอครับ
แล้วก็ห้องน้ำเยอะ
ปีห้าสี่เลย
จ้ะ ไม่ใช่มาด้วยกันหรอ
เปล่าครับผมเพิ่งมาวันนี้ครั้งแรกครับ
เรือนนี้
จานนี้กาแฟใช่ป่ะ
ฮะ
กาแฟ
ใช่ นี่แหละกาแฟเนี่ยเม็ดแดงๆอ่ะนะ
ต้นแค่นี้เองเหรอ
เออ
นี่แหละต้นกาแฟพี่
แค่นี้นะ
อาราบิก้าพันธุ์อาราบิก้าที่นี่ปลูก กาแฟรสเลิศ
คนไปขาย
มี มี อะไรต้นอะไรนะ
ลำไย
นี่คือต้นกาแฟครับ มาลำใหญ่
พี่นี่ต้นอะไรอ่ะ
ต้นไม้
ที่ผมใส่ถุงมือนี่นะ
ต้นกาแฟ
ใส่กันแมลง
ไหน
ถ่ายรูป
ไม่ใช่ไม่เหมือนเลย
เออแต่แต่ตรงปลายมันจะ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 ไม่เรียบ
หลังเต็นท์ผมก็มีพี่กกออย่างเงี้ย ตรงช่วงที่
ไม่รู้เหมือนกัน
แต่หยักเขาคล้ายกันหยักหยักก็ทั้งเอาส่วนนั้นไปทำกาแฟ
อืม
แต่จะเลียว
เม็ดมันไง
อ๋อเม็ด
เออ
นี่ไปปลูกมั่ง
ที่นี่เขาปลูกกาแฟกัน
นี่มีสารที่อารันโทอิน อ๋อมีเม็ดเหรอ
เนี่ยที่เห็นแดงๆคือเม็ดกาแฟ
อาจารย์
เต็มเลยนะคือเม็ดกาแฟ
แบมือมา ทาหน้าทาคอทามือ
ไม่เอาหรอก
กันแมง
เดี๋ยว
เขาทากันหมดเหลืออาจารย์คนเดียวนะ
เฮ้ย เฮ้ย
ขอบคุณครับ
กูโดนมันกัดจนกูชินไปแล้ว
พอด้วยไหมไม่ต้องครับ
ทาตรงไหนก็ทาที่ที่ที่กันอะไรได้แล้วกัน
เออ โอเค
แล้วกบทาอีกไหม
ผมนึกว่าคุณจะมีเฉพาะตอนเย็นนี่
ตรงไหนมันจะอยู่
ใช่อันนี้คือกุฏิที่หลวงปู่พรหมสร้างให้ กุฏิหลวงปู่มั่นไม่ได้อยู่ตรงนี้
กันแดดกันแมงกัน
ใครก็ตามออกมาบอกว่า
อ้าวหลวงปู่ผมเจอปุญโญ การกงมาทีละปุญโญ
อืมนะที่อ่ะหลวงปู่กงมา
ดูกงมา
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ไม่ใช่
อาจจะนามเดียวกันครับแต่คนละองค์
อ่าอ่าอ่า
แต่ว่า
เขาเรียกเขาเรียกอะไรนะนาม
เขาเรียกว่าไอ
ฮะ ไม่ใช่
ฉายา
ฉายาใช่
เดินเอาไปข้างหน้ากันไป
กุฏิหลวงปู่
ไปเดินไปข้างหน้าไปไปข้างหน้าไป
ไหนๆก็ไหนๆแล้วเดินตามเลย หลวงปู่กรม ไม่ใช่หลวงปู่กงมาไม่ใช่หลวงปู่หลวงปู่มั่น
เหมือนเหมือนในรูปมันตั้งแล้วมันแล้วมันตั้งอยู่โรงแรม
ในรูปไง
แบงค์ตั้งอยู่เลย
แบงค์ใหญ่ของออสเตรเลียเนี่ย
ไปเข้าไปกราบกัน ยายมาหลายเที่ยวแล้ว
แล้วพอไปอีกทีไปลาสเวกัสเฮ้ยมันเหมือนกับเพื่อนที่พูดเลย
อ้าวอาจารย์ กราบหลวงปู่
ผู้ชายมาทางนี้ได้ เพราะผู้ชาย